วิธีใช้ปืนนวด Renpho การใช้ปืนนวดเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการผ่อนคลายและคลายกล้ามเนื้อที่ตึง อย่างไรก็ตามคุณอาจสงสัยว่าจะใช้อย่างไรให้ถูกต้อง ขั้นแรกระบุบริเวณเฉพาะของร่างกายที่ต้องการความสนใจและเน้นไปที่บริเวณที่มีปืนนวดของคุณ ดังที่กล่าวไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ปืนนวดมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่างๆที่มีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ใช้หัวนวดที่เหมาะสมกับบริเวณกล้ามเนื้อที่คุณต้องการนวดและปรับการตั้งค่าความเร็วและความเข้มตามนั้น จากนั้นจับปืนนวดให้แน่นแต่ไม่แน่นจนเกินไปบริเวณเป้าหมาย ปล่อยให้หัวนวดค่อยๆเคลื่อนไปตามกล้ามเนื้อพร้อมกับออกแรงกดอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมหลีกเลี่ยงการออกแรงกดมากเกินไปหรืออยู่ในจุดใดจุดหนึ่งนานเกินไปเพราะอาจทำให้รู้สึกไม่สบายหรือช้ำได้ สุดท้ายนี้ฟังร่างกายของคุณและปรับการตั้งค่าตามระดับความสะดวกสบายของคุณ ขอขอบคุณที่รับฟังและหวังว่าเราจะช่วยให้คุณเข้าใจวิธีใช้ปืนนวดได้ ถ้าไม่หรือต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Renpho Massage ของคุณลองดูบัญชี Facebook Instagram YouTube และ TikTok ของเรา